เป็นคนที่ใส่ใจและห่วงใยเขาอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณเคยปฏิบัติต่อเขายังไง ทุกวันนี้คุณก็ยังปฏิบัติต่อเขาเหมือนเดิมอย่างสม่ำเสมอ ในใจคุณในความรู้สึกคุณเนี่ยคุณยกให้เขาเป็นหนึ่งเดียว เป็นที่หนึ่งในใจคุณในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะนึกถึงเขาเป็นคนแรกนะคะ คุณจะค่อนข้างแคร์ความรู้สึกเขาด้วย คุณอยากจะมอบแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา นะคะ ส่วนตัวเขาในความรู้สึกของเขาเขารับรู้ได้นะคะกับสิ่งที่คุณทำให้กับเขานะคะ ตลอดระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวต่างๆที่คุณทำให้กับเขา เขารับรู้ได้และเขาก็ดีใจและก็ภูมิใจนะคะ ที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเข้ามาเป็นคนรักของเขา เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยได้รับ ความรู้สึกแบบนี้จากใครมาก่อน ไม่เคยมีใครปฏิบัติกับเขาดีเหมือนอย่างที่คุณทำให้กับเขาในทุกวันนี้ ในบางครั้งนะคะเขาอาจจะมีการทำให้คุณคิดมากบ้างน้อยใจบ้างอะไรก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วพอเขารู้ตัวเขาก็จะกลับมาง้อคุณกลับมาขอโทษคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำให้กับเขาน่ะเขารู้สึกดีมากๆ และก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะหาใครเหมือนอย่างคุณได้อีกแล้วค่ะ